ฝ่ายลูกชายเศรษฐีชำระล้างร่างกายแล้ว ก็ถือเอาถุงกหาปณะ1,000ประกาศว่าผู้มีความต้องการกหาปณะจงพากันมารับไปเถิด แล้วได้ยืนแจกจ่ายออกไป กหาปณะ1,000ก็ยังคงอยู่ในถุงเหมือนเดิม ไม่มีท่าทีจะพร่องไปเลย ลูกสะใภ้ของเศรษฐีก็ทดลองบุญของตน ด้วยการถือเอากระบุงข้าวเปลือก นั่งแจกข้าวเปลือกจนเต็มภาชนะของคนที่มารับไป ถึงกระนั้นกระบุงข้าวเปลือกก็ยังคงเต็มอยู่ตามเดิม ส่วนทางด้านคนรับใช้ของเศรษฐี ได้เทียมโคด้วยแอกทองคำเชือกก็เป็นทองคำถือด้ามประตักทองคำสวมปลอกทองคำใส่ที่เขาโคแล้วขับไปสู่ทุ่งนา เมื่อเริ่มไถรอย7 รอยคือ ข้างซ้าย3 รอย ข้างขวา3 รอย ตรงกลาง1 รอย ได้สำแรกแผ่นดินทำให้สามารถไถนาเสร็จได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว การงานสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ชาวชมพูทวีปได้ทราบข่าว แล้วต่างก็หลั่งไหลมารับเอาเงิน ทอง กหาปณะ และเมล็ดพันธุ์พืชจากบ้านของท่านเศรษฐีอย่างไม่ขาดสาย นี่ก็คือผลบุญที่เกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์เมื่อ 2,500 กว่าปีมาผ่านมา เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อแต่ก็เป็นความจริง เพราะผลของบุญที่ทำถูกหลักวิชานั้น เป็นอจินไตย เราจะไปคาดคิดคำนวณด้วยสติปัญญาหยาบๆของเราไม่ได้เลย ต้องอาศัยปัญญาญาณของผู้มีรู้มีญาณเท่านั้น ถึงจะเห็นบุญที่จะบังเกิดขึ้นในอนาคตได้ ดังนั้นขอให้ทุกท่านตระหนักในเรื่องของบุญไว้ให้มากๆ อย่าได้เบื่อหน่ายในการทำความดี แม้ต้องเจอภาวะวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจ แต่จิตใจต้องมั่นคงไม่หวั่นไหวในการเพิ่มเติมบุญบารมีให้กับตนเอง อย่าได้ทอดทิ้งเรื่องการทำบุญทำกุศล ถ้าเราไม่ทิ้งบุญ บุญจะไม่ทอดทิ้งเรา จะตามปกปักรักษาเราตลอดไป แล้วบุญจะช่วยหนุนนำให้เราได้สมหวังในทุกสิ่ง